เคยรู้สึกกันไหมครับว่า บางทีความไม่เป็นระเบียบเล็ก ๆ น้อย ๆ ในที่ทำงานเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษาหนึ่งที่จะทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า อะไรที่วางระเกะระกะ หรือเครื่องมือที่ถูกทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรของเราอยู่ครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากคำพูดสั้นๆ แต่เฉียบคมคำนี้เลยครับ การทำงานไม่มีการพัฒนาอะไรเลย นี่ไม่ใช่แค่การบ่นลอยๆนะครับ แต่มันคือศูนย์กลางของปัญหาทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกัน แล้วก็บอกได้เลยว่านี่เป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง เอาละครับ อาการแรกสุดเลยที่เห็นได้แบบชัดๆ จับต้องได้เลยก็คือสภาพความไม่เป็นระเบียบในที่ทำงาน โดยเฉพาะในแผนกซ่อมกับแผนกอะไหล่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง อย่างแรกเลยที่เจอ คือภาพของอะไหล่ที่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่กลับถูกวางทิ้งไว้เกลื่อนกลาดไปหมด ไม่มีการจัดเก็บให้เป็นที่เป็นทางเลย ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องรกอย่างเดียวนะครับ แต่มันสะท้อนถึงการไม่ใส่ใจในทรัพย์สินของบริษัทเลยแม้แต่น้อย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่อะไหล่นะครับ พวกเครื่องมือช่างที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย พอใช้เสร็จปุ๊บ ก็วางทิ้งไว้ตรงนั้นเลย ไม่มีการเก็บเข้าที่ ผลที่ตามมาก็คือต้องเสียเวลามานั่งหาของทุกครั้งที่จะใช้งาน ซึ่งมันก็สะท้อนถึงการขาดความรับผิดชอบแบบชัดเจนมาก และที่พีคไม่กว่านั้นก็คือเรื่องของในสต็อกครับ สินค้าคงคลังเนี่ยไม่เคยมีการตรวจสอบเลย ของที่ซื้อมาก็กองกองรวมกันไว้ ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าใช้อะไรไปแล้วบ้าง หรืออะไรอยู่บ้าง ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เรากำลังจะไปดูกัน ทีนี้ไอ้ความรกรุงรังที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้นะครับ มันไม่ได้จบแค่ว่า เออ มันดูไม่สวยงามนะ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองของบริษัทเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสร้างความเสียหายได้ยังไง คือมันเป็นเหมือนโดมิโนเลยครับ เริ่มจากความไม่เป็นระเบียบ พอของมันรกมันก็หาของไม่เจอใช่ไหมครับ แล้วพอหาไม่เจอปุ๊บทำยังไงแหละ ก็ต้องซื้อใหม่ ซึ่งสุดท้ายกลายเป็นว่าบริษัทต้องเสียเงินซื้อของที่จริง ๆ แล้ว เรามีอยู่แล้วนั่นแหละ มันคือการสิ้นเปลืองโดยตรงเลยครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ความประมาทเลินเล่อเลยที่เราเห็นในส่วนงานซ่อมบำรุงเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะปัญหานี้มันกำลังจะลุกลามไปสู่เรื่องที่อันตรายกว่านั้นเยอะเลย ใช่ครับ ความไม่ใส่ใจเนี่ยมันเหมือนเชื้อโรคเลย มันเริ่มแพร่กระจายจากเรื่องงาน ไปสู่พฤติกรรมส่วนตัวนอกเวลาทำงาน แต่ที่น่าเป็นห่วงคือมันยังคงเกิดขึ้นในพื้นที่ของบริษัทนี่นะครับ พฤติกรรมที่ว่านี้ก็คือการตั้งวงดื่มสังสรรค์กันในที่ทำงานหลังเลิกงานเลยครับ แล้วที่มันอันตรายสุดๆเลยก็คือ ดื่มเสร็จแล้วก็ยังขับรถกลับบ้านกันอีก ตรงนี้แหละครับคือจุดที่ความไม่รับผิดชอบมันถูกยกระดับขึ้นมา จากแค่ไม่สนใจสิ่งของของบริษัท กลายเป็นการไม่ใส่ใจในชีวิตคน ซึ่งอาจจะรวมถึงชีวิตของตัวเองและคนอื่นๆด้วย มาถึงจุดนี้เรื่องมันเริ่มจะซีเรียสขึ้นไปอีกระดับแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าการกระทำของพนักงานเหล่านี้เนี่ยมันสร้างความเสี่ยงที่หนักหนาให้บริษัทได้ขนาดไหนกัน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับเกิดขึ้นมาจริง ๆ ความเสียหายมันจะมหาศาลขนาดไหน บริษัทอาจจะต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายทางกฎหมาย ค่าชดเชยให้ผู้เสียหาย แล้วไหนจะกระทบกับประสิทธิภาพการทำงานโดยตรงอีก ถ้าพนักงานบาดเจ็บหรือมาทำงานไม่ไหวในวันถัดไป ทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงที่บริษัทต้องแบกรับไว้เต็มๆเลยครับ แล้วเราก็มาถึงจุดที่น่าจะเรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้แล้วล่ะครับ นั่นก็คือความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วระหว่างสิ่งที่พนักงานคาดหวังจากบริษัท กับสิ่งที่พวกเขาตอบแทนกลับไปให้บริษัท คือความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ด้านหนึ่งคือพฤติกรรมที่ไม่แคร์ผลประโยชน์ของบริษัทเลยทำของเสียหายสร้างความเสี่ยงต่างๆ นานา แต่อีกด้านหนึ่งพอถึงสิ้นปีกลับคาดหวังว่าจะได้โบนัสก้อนโต อยากได้ผลตอบแทนดีๆ มันเป็นอะไรที่สวนทางกันมากๆเลย คำพูดนี้มันเหมือนมาตอกย้ำสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้ให้ชัดขึ้นไปอีกครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าช่องว่างระหว่างความภักดีที่แสดงออกด้วยคำพูด กับพฤติกรรมที่แสดงออกมาจริง ๆ เนี่ย มันใหญ่ขนาดไหน เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในที่ทำงานของเราเอง ความรักองค์กร ความรับผิดชอบที่แท้จริงเนี่ยมันวัดกันที่อะไรกันแน่ ระหว่างคำพูดสวยๆ หรือว่าการกระทำที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน